Me, show me.
Get boot, honey.
Me, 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 show me, show me all I am.
ผู้ใดพาใส่บูทแบบนี้เข้ามาเร็วๆอีหล่าไปนั่งใส่บูทดีๆไป เมลิน่าเอ้ย นั่งใส่บูทดีๆนั่งใส่เป็นอยู่เด้นี่แต่นั่งแกล้ง นั่งมักแกล้งนั่งมักหยอก นั่งมักหยอก มื้อนั้นก็ใส่บูทเอง ไปเข้าสวนกัน ไปเข้าสวน Are you ready?
Ready.
Oh, I need my key. I go get my key first, okay? Okay. Get the pot.
Water.
So go get the water. My vegetable waiting for you to wake up. Where you going? สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel. How are you doing? Today, what are you going, baby? What are you going? Come on, get the water. I'm going to rinse the water to my vegetable, okay? Are you going to help me or not? หรือขี้คร้านแล้วบัดนี้ ส่งสิขี้คร้านแล้วได้อบัดนี้ Look right lazy girl right now. Today little bit wind. It's 18 Celsius. So that look like she lazy today. She already learned that. She know that she's happy, tired. Yes, honey.
Today she wake up. What time you wake up? Afternoon time? What time you went to sleep? 5 o'clock in the morning? Your mommy woke up at 6 o'clock in the morning, 6:30. I heard your daddy says, "Fuck, I wake up late." <laughs> Yes, his father says, wake up late. พ่อเขาบอกว่า ตายแล้ว ฉันตื่นสายเพิ่นว่า ข่อยก็ฟ้าวตื่นขึ้นมา 6:30พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกนอนตี 5เพิ่นนอนไป 2 ทุ่มนะคะ แล้วเพิ่นก็ตื่นมาตอน 4 ทุ่ม เป็นจั่งใดล่ะลูกสาวข่อยคือบ่ แล้วเวลาอยู่ลาสเวกัสมันห่างกัน 1 ชั่วโมงเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่นอน ก็เลยว่าให้เอื้อยเพิ่นนอนยัง ให้เพิ่นคุยกับเอื้อยเพิ่นนะ มื้อนี้เคซี่ทั้งมื้อเลยสิคุยกับเอื้อย สิให้โทรหาแต่เอื้อย ก็เลยโทรไปหาเอื้อยเพิ่นอยู่ลาสเวกัส ก็เลยได้คุยกันกับเอื้อย แล้วพอดีโน้ตบุ๊กของเอื้อยเพิ่นพังนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันแตกเนาะ เพิ่นก็เลยให้พ่อเพิ่นเบิ่งให้ว่าเพิ่นจะต้องซื้อแบบใด ซื้อเครื่องแบบใดจั่งซี้แหม พ่อเพิ่นก็เลยเบิ่งให้ ก็เลยเอาเครื่องของข้อยนี่เนาะ เอาไปเทียบ เอาไปโชว์ให้ลูกเพิ่นเบิ่งว่า เธอต้องซื้อแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ของเมียฉันเขาเอาแบบนี้ แบบนี้ ราคา 2,000 เหรียญ เออ เธอต้องซื้อในราคา 2,000 เหรียญ คือจั่งของเมียฉันเนี่ย ถ้าเธอบ่เอาทัชสกรีน แบบพิมพ์ก็มี จั่งซี้แหม โอเคค่ะนี่ ก็คุยกันจนถึงเที่ยงคืนกับตี 1 พู้นล่ะค่ะ ไอ้ผู้ผัวนั่นมาสะกิดข้อยให้ตื่น ว่า เฒ่า ตื่น ตื่น ฉีดอินซูลินให้ข้อยแหน่ เพิ่นว่า ข้อยก็เลยตื่นไปฉีดอินซูลินให้เพิ่น พอฉีดอินซูลินให้เพิ่นเสร็จ เมลิน่ามันก็บ่นอนเด้บาดนี้ แล้วข้อยก็ ถ้าตื่นมาแล้วข้อยก็บ่นอนเด้บาดนี้ ข้อยได้นอน 2 ชั่วโมง ก็นั่งอยู่ก็นอนอยู่กับลูกนั่นน่ะ นอนเฝ้ามันน่ะนะ เดี๋ยวมันก็เรียก เดี๋ยวมันก็เรียก เสร็จปุ๊บ ตี 5 นางเมลิน่าบอกว่า "Mommy, I'm so tired. I wanna sleep" เพิ่นว่า เออ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเมื่อย เพิ่นอยากนอน ข้อยเบิ่งเวลา ห่าขวบมึงเอ้ย ตี 5 สมพอแล้ว มึงเมื่อย มึงอยากนอน ก็เลยบอกนอนนอนนอน ข้อยก็เลยเคลิ้มไปกับนาง ไอ้6 โมง 6 โมงเช้าข้อยได้ยินเสียงผัวข้อยตะโกนว่า ตื่นสาย fuck fuck <laughs> ขอโทษนะคะอาจจะมีคำบ่เพราะเนาะ
No.
เนี่ยล่ะค่ะ ชีวิตไลฟ์สไตล์ ผักชีก็ได้เก็บใบไปกินแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง เก็บไปใส่สุกี้อีหลาอย่าเล่นดิน Yucky honey ผักชีลาวก็ได้เก็บไปกินแล้วเด้อ เหลือคะน้าเด้อค่ะ เอาอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะให้เพิ่นสูงขึ้นมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งสิตัดต้นเพิ่นไปผัดเนาะ หอมก็ได้ตัดไปกินแล้วเด้อค่ะ หอม ได้ตัดใบไป ใส่สุกี้เด้อค่ะ อีหล่าไปนั่งเฮ็ดหยังบังหั้นน่ะ ฮะ เพิ่นเครียดให้ คันเพิ่นเครียดให้เพิ่นสิไปนั่งอยู่หม้อง ไปนั่งอยู่แอบมุมใดมุมหนึ่งในบ้านน่ะค่ะ เพิ่นสิรอให้ไปง้อ รอให้ไปไอ้นี่เพิ่น ไปเอิ้นเพิ่น ถ้าบ่ซั้นก็สินั่งอยู่จั่งซั้นน่ะก็สินั่งซิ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 ถ้าบ่ไปง้อบ่ไปหยังจั่งซี้เพิ่นก็สินั่งกะซิกะซิกะซิ เออแล้วก็ส่งเสียงให้เรารู้ว่าเพิ่นน่ะเครียดให้เรา มึงฟ้าวมาง้อเอาเด้อ คันมึงบ่ฟ้าวมาง้อเอาอะ กูสิเครียดให้มึงนานเดะ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยล่ะเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านก็เข้าบ้านสีชมพูเพิ่นน่ะค่ะ ไปนั่งกะซิกะซิกะซิกอยู่ในบ้านสีชมพูอะ นอนก่งดากอะมันเครียดให้ Hi Say hi.
Mommy.
Yes.
Mm.
I love you. มากอดละ มากอดละเพิ่นรู้ว่าเพิ่นผิด บ่แม่นเพิ่นใหญ่มาเพิ่น complain ข้อยให้ลบคลิปวิดีโอออกเด้อ <laughs> ฮะ Are you okay? I love you. เดินกอดฮักกันทั้งมื้อ What happened?
Mommy.
เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนนะคะ
Mommy,
ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตาม
Mommy,
Thank you for supporting.
Da, da, da. Mommy, da.
Yes, okay, thank you for watching my video, guys. Bye. Say bye.
Bye.
Bye. See you
See you.
next video.
Nice see you.
Bye bye.
Bye bye.
โอเค.